และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็ได้มาอยู่ที่ร้าน I'm Bar and Bistro ย่านนทบุรีนั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอาหารแบบอเมริกันสไตล์นะคะทุกคนก็จะมีทั้งแฮมเบอร์เกอร์เอยพาสต้าเอยแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ทุกคนดีมากเข้มข้นมากๆทุกคนเข้มข้นคือแบบว่าเส้นเขาคือแบบนุ่มมากเส้นใหญ่มาก แล้วก็บวกกับเบคอนกรอบๆเนี่ยคือแบบ เข้ากันสุดๆเลยอะถ้าไม่อร่อยจริงนะคะ คือไม่ชนกันแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว รายการที่จะพาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันนะคะ และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็ได้มาอยู่ที่ร้าน I'm Bar and Bistro ย่านนทบุรีนั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอาหารแบบอเมริกันสไตล์นะคะทุกคนก็จะมีทั้งแฮมเบอร์เกอร์เอยพาสต้าเอยแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ จะอร่อยแค่ไหนเนี่ยตามวินนี่ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ สำหรับการเดินทางมาร้าน I'm Bar and Bistro ใช้เส้นทางถนนรัตนาธิเบศร์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ให้เลี้ยวซ้ายที่แยกไซม้าท่าอิฐ จากนั้นขับตรงมาประมาณ 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านมณียา ตรงเข้าหมู่บ้านมา 300 เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ และเมนูของเราก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มี 4 เมนูด้วยกันเลยนะคะ เมนูแรกนะคะก็จะเป็นชื่อเมนูว่า Net Curry นะคะ ก็จะเป็นเนื้อริบอายออสเตรเลียย่างนะคะ บวกกับจิ้มแจ่วนั่นเอง น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน ส่วนเมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นเมนู MAB นะคะ อันนี้เป็นชื่อของทางร้านตั้งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายมีเบคอนด้วยนะคะ แล้วก็จะแบบว่า blend ชีสมานั่นเอง เมนูที่ 3 ของเราก็จะเป็นเมนู The Dark Knight Rising นะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ charcoal นะคะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลย เมนูที่ 4 ของเราจะชื่อว่า Rigatoni all cheese นะคะ ก็จะเป็นพาสต้านะคะ ทุกคนมีเบคอนด้วยเนาะ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ Rigatoni all cheese นะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคนโหเส้นเขาเส้นใหญ่จริงๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันก่อน ว้าวหอม โอ้ยทุกคนกลิ่นมันแบบว่ากลิ่นชีสคือแบบว่า ขึ้นมาเลยอะ นี่ คลุกแล้ว ก็จะเป็นเบคอน กรอบนะคะ โอ้ เข้มข้นมากๆทุกคนเข้มข้นคือแบบว่าดีมากๆเลยนะคะเส้นเขาคือแบบนุ่มมากเส้นใหญ่มากแล้วก็บวกกับเบคอนกรอบๆเนี่ยคือแบบ เข้ากันสุดๆเลยอะ รสชาติมันจะมีความแบบว่า ชีสนำขึ้นมานะเพราะข้างบนเขาจะมีแบบพาร์เมซานชีสด้วยนะคะทุกคนก็เลยแบบชีสเนี่ยจะแบบขึ้นมาเลยอร่อยมากอะเป็นเมนูที่ทุกคนต้องควรตามนะคะทุกคนอีกสักชิ้นให้ดูเส้นอีกสักรอบ คนรักชีสนะคะคือแบบว่าต้องมาสั่งเมนูนี้เลยเพราะว่าแบบเด็ดจริงๆชีสเขาคือแบบละมุนมากๆ มาต่อเมนูที่2กันเลยนะคะ ดูสิทุกคนว่าจะเด็ดกันแค่ไหน เมนูนี้ก็จะเป็นเน็ตเคอรี่นะคะ แล้วก็มีจิ้มแจ่วก็คือเป็นแบบว่าเนื้อ ribeye ออสเตรเลียย่าง แล้วก็มีจิ้มแจ่วมานั่นเอง ทุกคนค่ะจิ้มแจ่วของเขาเนี่ยคือแบบเป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะ คือแบบจริงๆพี่เจ้าของร้านคือเป็นเชฟด้วยนะคะทุกคน แล้วเขาก็แบบว่าคิดค้นทุกเมนูเนี่ยขึ้นมาเลย เราจะมาลองชิมกันเลยว่า สูตรต้นตำรับเขาเนี่ยจะอร่อยไหม เนื้อเขาเนี่ยทุกคนคือแบบว่าไม่เหนียวเลยบวกกับจิ้มแจ่ววินรู้สึกว่าจิ้มแจ่วเขาคือแบบกำลังดีมากๆเลยนะคือตัววินเนี่ยวินไม่รู้เกี่ยวไหมแต่วินไม่ค่อยชอบกินเผ็ดมากไงแต่วินรู้สึกว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบขนาดนั้นอะคือมันดีมันกลมกล่อมมากๆเลยทุกคนแล้วเนื้อเขาคือแบบมันเหมือนแบบมีเดียมแม้มันไม่ได้สุกมากแต่ดีนะอร่อยมากเลยอะนุ่มลิ้นมากๆอร่อย มาต่อเมนูที่ 3 กันดีกว่าค่ะทุกคนก็จะชื่อว่า MAB นะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเบคอนเหมือนเดิม แล้วก็มีชีสด้วยทุกคนมันเป็นชีสน่าจะมอสซาเรลล่าชีสเป็นยืดๆกินเลย โอ้ยมันดีมากเลยอะมันแบบว่าเฟรนช์ฟรายชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคน แล้วก็ซอสของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมี2ซอสนะคะ ก็จะมีบาร์บีคิวซอสกับทาทาซอสนะคะ ทุกคนมันเข้ากันมากอะมันแบบอร่อยมาก แล้วก็จะมีชีสข้างบน ดีมากแล้วเฟรนช์ฟรายเขาคือแบบชิ้นแบบ ใหญ่มาก อร่อยมาก เบคอนก็กรอบมาก คือดี เมนูนี้ <sighs> ชอบ อร่อย ถ้าไม่อร่อยจริงนะคะ คิ้วไม่ชนกันแน่นอน นี่ดีมากอะดีมาก มันดีมากอะทุกคนอันเนี้ยคือแบบดีจริง โอ้กินไปหลายทีแล้ว จริงๆ อีกนิดนึงคือหมดแล้วอะแนะนำอันนี้เลย คือทุกเมนูอะอร่อยเหมือนกันเลยนะ อร่อย อร่อยมากๆ แต่ว่าเมนูนี้คือชอบอะรู้สึกแบบคือมันดีอะเฟรนช์ฟรายมันดีมากเลยอะซอสคือดีมาก ถ้าใครได้มาร้าน I'm Bar and Bistro นะคะ ก็คือเมนูนี้เนี่ยแนะนำมากๆเลยทุกคนเฟรนช์ฟรายเขาแบบดีจริงๆ และเมนูที่ 4 ของเรานะคะ ชื่อว่า The Dark Knight Rises นะคะ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ charcoal นะคะ ในนี้ก็จะมีเนื้อวัวแล้วก็เบคอน แล้วก็มีกูด้าชีสแล้วก็มีมัสตาร์ดนั่นเองค่ะทุกคน น่ากินมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดีกว่า แล้ววินก็ได้ไปล้างมือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นขออนุญาตใช้มือหยิบเบอร์เกอร์นะคะทุกคน มันละมุนมากๆเลย ทุกคนค่ะดูแบบที่วินกินไปดูปากวินวันนี้คือแบบว่าเต็มแก้มไปหมดแล้วคือเห็นเลยอย่างเงี้ยคืออร่อยมากอร่อยจริงๆคือแบบเบอร์เกอร์เราจะมาหั่นก็ไม่ได้ใช่ปะเราต้องกัดเต็มคำแบบนี้แหละมันถึงจะแบบจุใจถึงจะฟินทุกคนตัวแป้งอะแป้งขนมปังแป้ง charcoal คือนุ่มมากๆแล้วเนื้อวัวก็คือแบบละมุนแล้วก็แบบปกติวินไม่กินผักเลยนะแต่กับกินกับเบอร์เกอร์ของร้านเนี่ยคือแบบ อร่อยอะผักคือแบบเข้ากันได้ดีมากๆส่วนมัสตาร์ดก็คือแบบว่า อร่อยมากคือลงตัวมากๆเลยเมนูนี้ใครมาที่ร้าน I'm Bar and Bistro นี่คือต้องสั่งเมนู signature นี้นะคะต้องสั่งจริงๆ ทุกคนค่ะเดี๋ยววินก็จะมาชิมเนื้อของเบอร์เกอร์ charcoal อันนี้นะคะมาชิมเปล่าๆเลยว่าแบบมันจะเป็นยังไง ทุกคนดีมากคือได้กินแยกคือแบบกินรวมคือก็อร่อยมากๆ perfect มากๆแต่แบบอยากรู้แบบรสแบบลึกกว่านี้ไงก็เลยลองชิมแยกดูแล้วก็ปรากฏว่ามันอร่อยมากๆเลยกินแยกก็อร่อยนะกินรวมก็อร่อยเหมือนกัน เนื้อจะมีความแบบนุ่มละมุนแล้วก็เคี้ยวง่ายมากทุกคนอร่อยมากๆมือเป็นอะไร <laughs> อร่อยมากทุกคนดีเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แบบแนะนำว่าต้องมาสั่งแน่นอน และสำหรับเมนูของทางร้าน I'm Bar and Bistro นะคะ ก็คืออร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะ อร่อยมากๆ แต่ว่าเมนูที่วินเนี่ยยกให้แบบเป็นที่หนึ่งในใจและตรงนี้เลยก็คือแบบว่า MAB เลยค่ะ คือรู้สึกว่าแบบมัน the best มากๆอะถ้าถามว่าแบบชอบตรงไหนนะเอาจริงๆวินรู้สึกว่าวินชอบตรงเฟรนช์ฟรายเขาเนี่ยคือแบบว่าชิ้นใหญ่มากๆ แล้วก็ซอสของเขาคือรู้สึกว่าแบบกลมกล่อมกินไปแล้วคือไม่เลี่ยนเลยนะคะ แต่ว่าในนี้ก็จะมีบาร์บีคิวซอสกับ tartar sauce นะคะ คือแบบว่ามันเข้ากันได้แบบลงตัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีความเบคอนกรอบๆให้เราได้แบบ มี texture ในการเคี้ยวอีกทีหนึ่งคือแบบรู้สึกอร่อยรู้สึกแบบว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ตามหามาตลอดเฟรนช์ฟรายแบบนี้เนี่ยแหละ คือดีมาก คือยกให้เลยที่หนึ่งในใจวันนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบอาหารสไตล์นี้นะคะ วินก็แนะนำให้ทุกคนมาร้าน I'm Bar and Bistro ได้ที่นี่เลยค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองกันนะคะ คืออร่อยจริงๆ และในเทปหน้าวินนี่จะพาทุกคนไปกินอะไรอร่อยๆ อย่าลืมติดตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการนู๋หิว ทางช่อง RUSH Stories ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ที่นี่ที่เดียวค่ะ